อัฟกานิสถานประเทศที่มีขุมทรัพย์ 100 ล้านล้านแต่ยังยากจน รู้หรือไม่ว่าอัฟกานิสถาน ประเทศที่ความขัดแย้งกำลังทวีความรุนแรง มีทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ากว่า 100 ล้านล้านบาท แต่ชาวอัฟกานิสถานกลับยังจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่ประชากรมีรายได้ต่ำ โดยประชากรมี GDP เฉลี่ยต่อหัวเพียง 15,814 บาทต่อปี ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 177 จากการจัดอันดับทั้งหมด 195 ประเทศ แล้วอะไรกันที่ทำให้ประชากรชาวอัฟกานิสถานมีรายได้ต่อหัวต่ำ ถึงแม้ว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่มากมายมหาศาล ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit อัฟกานิสถานเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายที่ค่อนข้างแห้งแล้ง แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ภูเขาหินที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยประเทศแห่งนี้มีสภาพภูมิอากาศที่ถือว่าสุดโต่งค่ะ ในหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะสูงเกิน 40 องศาเซลเซียส ในขณะที่หน้าหนาวจะมีหิมะปกคลุมเกือบทั่วประเทศ และอุณหภูมิในบางพื้นที่อาจจะติดลบ 10-20 องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามอัฟกานิสถานนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติจำนวนมหาศาลอยู่ใต้พื้นดิน โดยมีการประเมินกันค่ะว่าอัฟกานิสถานนั้นมีปริมาณน้ำมันดิบประมาณ 3,800 ล้านบาร์เรล ซึ่งเป็นแหล่งที่ยังไม่ถูกค้นพบกว่า 1,600 ล้านบาร์เรล และก๊าซธรรมชาติอีกกว่า 44,000 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากขุมทรัพย์ธรรมชาติในรูปแบบของเชื้อเพลิงแล้ว ประเทศอัฟกานิสถานยังมีแหล่งแร่กว่า 100 ล้านล้านบาท โดยเฉพาะแร่ที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมในปัจจุบันที่สกัดได้ยากกว่าแร่อื่นๆ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าอาจจะมีมากถึง 1.4 ล้านตัน และก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีแร่นี้เป็นปริมาณมากอันดับต้นๆของโลกด้วย แร่เหล่านี้มีอะไรบ้างลองมาดูกันค่ะ ตัวอย่างแรกคือลิเธียม ซึ่งเป็นแร่ที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่คุณภาพสูง โดยปริมาณแร่ลิเธียมในประเทศแห่งนี้มีมากถึงขนาดที่ว่าเอกสารภายในกองทัพสหรัฐใช้คำว่าซาอุดิอาระเบียแห่งลิเธียม เพื่อกล่าวถึงประเทศอัฟกานิสถาน รวมถึงยังมีแร่นีโอดิเมียมที่ใช้สำหรับผลิตมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นชิ้นส่วนสำคัญในรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ของโลกในเวลานี้ นอกจากนี้อัฟกานิสถานยังมีโลหะมีค่าอีกจำนวนมาก ทั้งทองคำ ทองแดง เงิน และเหล็ก ซึ่งจากการสำรวจของสำนักงานธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกาพบว่าอัฟกานิสถานนั้นอาจจะมีทองแดงมากถึง 60 ล้านเมตริกตัน และแร่เหล็กกว่า 2.2 พันล้านตัน หรือแม้กระทั่งอัญมณีอย่างทับทิม ไพลิน ไพฑูรย์ ที่มีคุณภาพสูง ก็สามารถพบได้ในอัฟกานิสถานเช่นกัน แน่นอนนะคะว่าฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนคงจะจินตนาการค่ะว่าประเทศที่มีขุมทรัพย์มหาศาลขนาดนี้น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยติดอันดับต้นๆของโลกใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นและกลับกลายเป็นว่าประชากรส่วนใหญ่นั้นยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ระหว่างหุบเขาเพื่อทำการเกษตรและเลี้ยงแกะซึ่งให้ผลผลิตต่ำโดยชาวอัฟกานิสถานนั้นมี GDP เฉลี่ยต่อหัวอยู่แค่เพียง 15,814 บาทต่อปี ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 177 จากการจัดอันดับทั้งหมด 195 ประเทศทั่วโลก สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาประชาชนชาวอัฟกานิสถานนั้นเผชิญกับปัญหาด้านโครงสร้างของประเทศค่ะซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะก็จำกัดการเจริญเติบโตของทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันความไม่มั่นคงทางการเมืองโครงสร้างพื้นฐานไม่เพียงพอและที่รู้จักกันดีก็คือความขัดแย้งของรัฐบาลกับกลุ่มตอลิบาน โดยกลุ่มตอลิบานนั้นถือเป็นผู้ที่เข้ามาหาประโยชน์จากการขุดเหมืองในอัฟกานิสถานที่มีปริมาณมากและสามารถทำเหมืองแร่ได้ง่ายไม่ซับซ้อน ทำให้ทั่วประเทศนั้นมีเหมืองเถื่อนกว่า 2,000 แห่ง และในแต่ละเหมืองก็จะมีกลุ่มติดอาวุธหรือว่าชุมชนในพื้นที่เป็นเจ้าของเหมืองและเหมืองเหล่านี้เองล่ะค่ะที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญของกลุ่มตอลิบานจากการดำเนินการขุดเหมืองหรือการรับจ้างคุ้มครองเหมือง ในขณะที่คู่ขัดแย้งอย่างรัฐบาลอัฟกานิสถานนั้นไม่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีค่าจำนวนมากที่มีอยู่ในประเทศของตัวเองได้อย่างเต็มที่สะท้อนให้เห็นนะคะจากรายได้ทรัพยากรแร่ที่รัฐบาลอัฟกานิสถานทำได้เนี่ยมีไม่ถึง 2% ค่ะเมื่อเทียบกับรายได้รวมของรัฐบาลต่อปีหรือคิดเป็นมูลค่าแค่เพียง 1,300 ล้านบาท โดยมีรายงานนะคะว่ารัฐบาลในแต่ละปีเนี่ยต้องสูญเสียรายได้กว่า 9,000 ล้านบาทให้กับเหมืองเถื่อนเหล่านี้มาตั้งแต่ปี 2011 โดยรวมเนี่ยก็คิดเป็นมูลค่าความสูญเสียจนมาถึงปัจจุบันมากถึง 180,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ซึ่งรายได้จากเหมืองเถื่อนที่กลุ่มติดอาวุธได้ไปจากจังหวัดบาดักชานอาจมีมูลค่าใกล้เคียงกับรายได้จากทรัพยากรธรรมชาติทั้งประเทศของรัฐบาลกันเลยทีเดียว นอกจากปัญหาความไม่สงบภายในประเทศที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานจะทำให้รายได้ที่เข้ารัฐเนี่ยหายไปแล้วนะคะยังทำให้ค่าใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยสูงขึ้นอีกด้วยโดยในปี 2019 อัฟกานิสถานนั้นมีค่าใช้จ่ายด้านความมั่นคงสูงถึง 28% ของ GDP ซึ่งประเทศที่มี GDP ใกล้เคียงกันเนี่ยมีสัดส่วนค่าใช้จ่ายด้านความมั่นคงนี้แค่ 3% เท่านั้นเอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ด้านการเงินของอัฟกานิสถานเองเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่มีปัญหามาโดยตลอดโดยอัฟกานิสถานนั้นนะคะถือเป็นหนึ่งประเทศค่ะที่มีการพึ่งพาเงินช่วยเหลือจากองค์การนอกประเทศเนี่ยในสัดส่วนที่สูงมาก รวมไปทั้งเมื่อเร็วๆนี้นะคะการประกาศถอนกำลังทหารจากประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาก็ทำให้เงินช่วยเหลือจากประเทศพันธมิตรนั้นลดลงไปด้วยและไม่ใช่แค่เงินช่วยเหลือหายไปนะคะแต่ว่ารายได้ที่มาจากภาคบริการที่บรรดาทหารกองกำลังเหล่านั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เคยใช้จ่ายในอัฟกานิสถานก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้ในปัจจุบันแร่ในประเทศอัฟกานิสถานจะเป็นที่ต้องการของประเทศมหาอำนาจทั้งอย่างสหรัฐอเมริกาที่ต้องการนำไปใช้ในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีของโลกหรือแม้แต่จีนในฐานะผู้ผลิตและส่งออกแร่หายากอันดับหนึ่งของโลกแต่จากสถานการณ์ความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ดูเหมือนกับว่าทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีมูลค่ารวมกันกว่า100ล้านล้านบาท คงจะต้องเป็นขุมทรัพย์ที่ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าประชาชนที่เกิดและโตในอัฟกานิสถานจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย